มันต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด การที่เราจะหาเสียงปราศัยหาเสียงในการลงเลือกตั้ง ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเลือกตัวเองนั้น มันต้องพูดเฉพาะส่วนของตัวเอง ไม่ควรไปก้าวก่าย หรือไปพูดถึงคู่แข่งหรือบุคคลที่สาม เพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีมีราคาผมบอกเลยครับว่า ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศที่เป็น FC แฟนคลับและก็สวัสดีพี่น้องชาว จังหวัดศรีสะเกษและก็พี่น้องคนในทั้งประเทศที่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ หลายคนไม่สบายใจครับเมื่อวานนี้2วันที่ผ่านมา1วันที่ผ่านมามีการปราศัยมีการสัมภาษณ์ผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่ง ที่ลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อมที่เขตหลักสี่นะเขต9ของกรุงเทพมหานคร มีการพูดพาดพิงนะถึงผู้สมัคร พรรคพลังประชารัฐ ในกรณีบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยน่าจะตัดสินใจผิด ที่น่าจะหาบุคคลที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลงสมัคร ในการที่ไปเลือกนะครับภรรยาของ คุณศิระเจนจาคะซึ่งเป็นบุคคลที่แจ้งคุณสมบัตินะครับผิดต่อกกต.ไม่ครบถ้วนแต่แรก ก็คงเป็นการทิ้งไพ่ไปสุดท้ายนะครับในการส่งลงสมัครอันนี้ก็เป็นประเด็นหลายคนบอกว่าเป็นกรณีกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่อย่างไร ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพรักอย่างยิ่งว่าการลงสมัครรับเลือกตั้งนั้นมันต้องปฏิบัติตามกฎหมายโดยเคร่งครัด การที่เราจะหาเสียงปราศัยหาเสียงในการลงเลือกตั้งให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเลือกตัวเองนั้นมันต้องพูดเฉพาะส่วนของตัวเอง ไม่ควรไปก้าวก่ายหรือไปพูดถึงคู่แข่งหรือบุคคลที่สาม เพื่อให้ตัวเองนั้นดูดีมีราคา ผมบอกเลยครับว่าวันนี้คนจบเมืองนอกนะเป็นเศรษฐีเป็นเสี่ยหรือเป็นเลขาธิการพรรคอะไรก็ตาม คุณพูดไปเลยครับ พูดให้พี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งที่4นะเขตเลือกตั้งที่9นะครับเขตหลักสี่นะครับของกรุงเทพมหานครเชื่อคุณ ศรัทธาคุณเชื่อมั่นในพรรคการเมืองของคุณแต่วันนี้คุณมาก้าวก่าย คุณมาก้าวก่ายพรรคพลังประชารัฐ ที่ผมสังกัดอยู่ผมถือว่าคุณเนี่ยไม่มีมารยาททางการเมือง ภรรยาของคุณศิระเจนจาคะมันจะมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพมันเป็นสิทธิ์ของพรรคพลังประชารัฐ ในการที่จะส่งสมัครรับเลือกตั้ง นะครับเป็นสิทธิ์เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเขาพิจารณาแล้วว่า นะครับเจ๊หยีเนี่ย เป็นบุคคลที่ทำงานในพื้นที่และเป็นภรรยาของคุณศิระและมีคุณสมบัติครบถ้วน ในการที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง1เป็นสมาชิกพรรค2ทำงานการเมืองท้องที่ท้องถิ่นที่สังกัด3และมีความตั้งใจจริงทำงานการเมืองและมีคุณสมบัติไม่ขัดหรือแย้ง หรือเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้สมัครรับเลือกตั้ง พรรคพิจารณาแล้วครับ พรรคพิจารณาแล้วว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพคับแก้ว ที่จะส่งลงสมัครในการชิงชัยตำแหน่งแทนคุณศิระ การที่คุณเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งคนหนึ่ง และก็เป็นคู่แข่งทางการเมือง มาพูดใส่ร้ายป้ายสีว่าพรรคพลังประชารัฐนี่ครับเป็นพรรคที่ผมชื่นชอบเนี่ย คัดสรรหรือส่งบุคคลที่ด้อยคุณภาพ พูดคำว่าน่าจะส่งบุคคลที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลงแข่งขันเนี่ยนี่เป็นการใส่ความครับ เป็นความเท็จครับ ความจริงแล้วนะภรรยาคุณศิระนั้นเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่มีคนมีความดีเป็นที่ประจักษ์ และถ้าหากไม่มีความรู้ความสามารถสามีของคุณ ลูกเจ๊หยีเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งในคราวที่ผ่านมา การแกล้งคุณสมบัตินั้นเป็นกรณีที่อาจเข้าใจผิดได้มันไม่ถึงสิ้นสุดครับคดีถึงศาลเนี่ยจะมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์แล้ว มันก็เป็นสิทธิ์ของศาลรัฐธรรมนูญส่วนจะมีความผิดตามกฎหมายอาญาในองค์ประกอบความผิดเรื่องเจตนาหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง ผมนำเรียนเลยว่าคุณอยู่พรรคการเมืองหนึ่งแต่คุณมาใส่ร้ายป้ายสีพรรคพลังประชารัฐ โดยบอกว่าพรรคเนี่ยน่าจะส่งบุคคลที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลงสมัครนี่หมายความว่าคุณจงใจเลย จงใจเลยครับ จงใจเอาความเท็จ นะใส่ร้ายป้ายสี ภรรยาคุณศิระ ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของคุณคนหนึ่งคุณก็ลงสมัคร ภรรยาคุณศิระก็ลงสมัครเหมือนกัน ดังนั้นผู้สมัครด้วยกันเองเนี่ยจะต้องไม่ใส่ร้ายป้ายสีคู่กรณีหรือว่าคู่แข่ง ไปยกยอได้ครับโอ้ภรรยาคุณศิระนี่เป็นคนรู้คนที่มีความรู้ความสามารถพรรคพลังประชารัฐคิดไตร่ตรองรอบคอบแล้วถึงกับส่งลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นคู่แข่งในเขตเลือกตั้งที่4แต่วันนี้ถ้อยคำของคุณนะครับ คุณจบเมืองนอกเมืองนาเป็นอดีตสส เป็นเลขาธิการพรรคแต่มาพูดแบบนี้เขาบอกว่าวุฒิภาวะของนักการเมืองคุณไม่มีเลย คุณสัมภาษณ์ยังไงก็ตาม คุณต้องยกยอปอปั้นฝ่ายตรงข้าม ไม่ใช่คุณมาจงใจ ดิสเครดิต บอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย น่าจะส่งคนที่มีคุณภาพมากกว่านี้มาลง คงเป็นการเลือก ไพ่ใบสุดท้ายในการแข่งขันแพ้ไม่ได้ถ้อยคำนี้หมายถึงการคุณพูดเนี่ยยกเอาตัวเป็นคนดีมีความรู้เก่งกาจมากกว่าเมียคุณศิระ แต่เมียคุณศิระไม่มีคุณภาพใช่ไหม ถูกครับชาวบ้านชาวเมืองชาวโลกเขาฟังแล้วเขาบอกว่าคุณเนี่ย บอกว่าคุณเก่งคุณดีแต่เมียคุณศิระไม่มีคุณภาพมันก็คือเป็นกรณีเอาความเท็จ มาใส่ร้ายจงใจทำให้คะแนนนิยมของภรรยาคุณศิระลดน้อยถอยลง พี่น้องครับก็ฝากถึงพี่ศิระเจนจาคะนะครับท่านก็มีทีมกฎหมายอยู่แล้วเรื่องนี้ร้องได้เลยครับผมว่ามันช้าฟ้องคดีต่อศาลเลย ยื่นฟ้องต่อศาลเลยครับให้คนพูดในพ่อยอย่างนี้ติดคุกไปเลย ผมไม่ยอมหรอกครับวันนี้ถ้าหากพี่ศิระไม่ดำเนินคดีผมในฐานะ นะครับ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐก็จะทำเรื่องนี้ถึงผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรค มันเป็นการหยามศักดิ์ศรีกันครับ เหยียดหยามศักดิ์ศรีกันผมบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีจงใจครับเรามาดูกฎหมายพี่น้องประชาชนครับ กฎหมายการเลือกตั้ง นะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้ในการเลือกตั้งซ่อมสสเนี่ยใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พุทธศักราช 2561 ในมาตรา 73 นะครับบัญญัติชัดเจนห้ามไม่ให้ผู้ใด ห้ามไม่ให้ผู้สมัคร หรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจ ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น หรืองดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือการชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ด้วยวิธีการดังต่อนี้เห็นไหมครับ เขาพูดขึ้นมาเนี่ยบอกว่า พรรคพลังประชารัฐเนี่ย น่าจะส่งคนที่มีคุณภาพมากกว่าเจ๊หยีเมียศิระลงเนี่ย เป็นการเหยียดหยามไหมครับ ทำให้คะแนนนิยมของผู้สมัครพรรคพลังรัฐเนี่ย นะครับลดน้อยถอยลงไหม ดูครับอนุ 5หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จ หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครหรือพรรคการเมืองตรงนี้ครับ อนุ 5เนี่ย บอกชัดเจนว่ามีเจตนาใส่ร้ายด้วยความเท็จความเท็จคือว่า คุณ เจ๊หยีเนี่ยภรรยาคุณศิระเนี่ยไม่มีคุณภาพ เป็นคนไร้คุณภาพคุณพูดออกมาได้ยังไงอ่ะ คุณเอาตรงไหนไปวัดค่าของความเป็นคน เมื่อรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกเลยว่าทุกคนได้รับการรับรองคุ้มครองกันมีสิทธิเท่าเทียมกันแต่คุณมา พูดว่า ผู้สมัครคู่แข่งของคุณเนี่ยไม่มีคุณภาพ งั้นหมายความว่าคุณมีคุณภาพคนเดียวใช่ไหม ในการแข่งขันครั้งนี้ เจ๊หยีนะครับผู้สมัครพรรคพลังรัฐก็ไม่ได้บอกว่า อาบัง พรรคไทยศรีวิไลหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเป็นเลขาธิการพรรคและลงสมัครว่าเป็นคนไม่ดีนะครับ เขาไม่ได้บอก และเขาไม่ได้พูดด้วยแต่คุณจงใจพูดนะครับผ่านสื่อออนไลน์โดยการสัมภาษณ์ของ คุณดนัย นะผู้สื่อข่าว มีคนตีข่าวมีคนประโคมข่าวไปทั่วโลกทั่วประเทศแล้วทั่วโลก กล่าวหาว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย นะครับ คัดสรร คัดเลือก ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อม เอาคนที่มีคุณภาพไปลงแข่งกับคุณ คุณพูดได้ยังไง จริงๆถ้ามึงอยู่ใกล้กูอย่าตีนเตะมึงสบคาตีนเลยเตะปากมึงเลยเอาจริงบอกท้าเลยนะ คือถ้ามึงจะเป็นสสและเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยกูบอกมึงเลยนะ มึงอย่า ใช้วาทกรรม อวดอ้างตัวเองอะเกินคนอื่น มึงดีมึงเอาให้ชนะให้ได้ พูดแต่ความดีของมึงกูจะบอกมึงนะ ไม่เอ่ยชื่อมึงหรอกไอ้เสียอะไรก็ช่างเนี่ยอย่ามาก้าวก่าย อย่ามาก้าวล่วง อย่ามาวิพากษ์วิจารณ์กัน กับคู่แข่ง มันต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 2561 โดยเคร่งครัด ถ้าเลือกตั้งเสร็จไปแล้วคุณจะใช้สิทธิ์ในการพูดเนี่ยเป็นที่ของคุณแต่อยู่ในระหว่างการเลือกตั้งในระหว่างการหาเสียงเนี่ยคุณมีสิทธิ์พูด นับแต่วันที่มีประกาศในราชกิจกาให้มีการเลือกตั้งซ่อมสส ในเขตเลือกตั้งที่9ของ กรุงเทพมหานครนั้น คือกฎหมาย เกี่ยวกับการเลือกตั้ง มีผลบังคับใช้แล้ว ในเขตนั้น ห้ามใส่ร้ายกันห้ามสัญญาว่าจะให้ห้ามจ่ายเงินจ่ายทอง และคุณไม่มีสิทธิ์ที่พูดถึงบุคคลอื่น ซึ่งเป็นคู่แข่งของคุณ วันนี้ถ้าคุณยกยอว่าการที่พรรคพลังประชารัฐได้ส่งนะเจ๊หยีนะครับภรรยาคุณศิระลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ลงสมัครแทนสามีตัวเองที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเนื่องจากว่าแจ้งคุณสมบัติไม่ครบถ้วน นะฮะขาดคุณสมบัติลงสมัครก็ถือว่าเป็นการทิ้งไพ่ใบสุดท้าย ในการสู้ครั้งนี้ สิ่งนี้ไม่ผิดครับ ไม่มีความผิดเลย แต่วันนี้คุณมาใส่ร้าย สมาชิกพรรคพลังประชารัฐของผม มาใส่ร้าย นะผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐและมาใส่ร้ายพรรคการเมืองพลังประชารัฐถือว่าคุณจงใจทำความผิด วันนี้คลิปนี้ช่วยพี่น้องประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐช่วยแชร์ออกไป และผมก็จะโทรหาพี่ศิระเจนจาคะ และผมก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพ นะครับวันนี้ นะฮะและก็จะพูดคุยกับผู้ใหญ่ว่าเรื่องนี้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้คือมันหมิ่น ศักดิ์ศรี ความเป็นมนุษย์ หมิ่นศักดิ์ศรีของความเป็นพรรคการเมือง หมิ่นศักดิ์ศรีของคณะกรรมการบริหารพรรค หมิ่นศักดิ์ศรีสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทั้งประเทศ คุณเก่งนักเลยครับ คุณจบนอกคุณเป็นอดีตสส คุณมีแต่ความดีของคุณคนเดียว คนอื่นชั่วหมดอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ ผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความรักและศรัทธาในความดี รักในรูปแบบการปกครองการออกมาหาเสียงไม่ควรโจมตีไม่ควรใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน คุณ เป็นนักการเมืองมาก่อน และก็เป็นนักการเมืองปัจจุบันและเป็นอดีตสสวันนี้ไปกลับไปคิดนะครับผมไม่ยอมนะครับ วันนี้ผมก็จะไปกล่าวโทษ คลิปมีไปทั่วโลกแล้วไปกล่าวโทษดำเนินคดีกับคุณ นะฮะในฐานะคุณเป็นเลขาธิการพรรคการเมืองหนึ่งและมาใส่ร้ายป้ายสี ผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมสส เขต9ของพรรคพลังประชารัฐมาใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐว่าคัดสรรคนไม่มีคุณภาพลงแข่งกับคุณ มาดูกันครับว่าคะแนนที่ออกมาระหว่างคุณกับ เจ๊หยีนะครับภรรยาคุณชนะใครจะมากกว่ากันอันนั้นเป็นเรื่องของประชาชนแต่วันนี้เวลานี้วันนี้วันที่14ครับ15 16อีก2วันก็จะมีการเลือกตั้งแล้ว ตอนนี้คนทั้งประเทศเนี่ยคิดว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย ส่งคนไม่มีคุณภาพลงแข่งกับคุณ ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าการทำงานการเมืองนั้นเมื่อ ภรรยาคุณศิระมีความพร้อม3อย่าง 1ความรู้ความดีความสามารถมี 2ครอบครัวพร้อม 3การเงินพร้อม 4สิ่งที่พร้อม3อย่างแล้วเขาอาสาที่จะมาทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน พรรคเห็นแล้วว่าเป็นภรรยาของคุณศิระมีคะแนนท่วมท้นชนะการเลือกตั้งที่ผ่านมา พิเคราะห์พิจารณาดีแล้วคณะกรรมการบริหารพรรคก็ตัดสินใจส่งลงสมัครรับเลือกตั้ง เห็นไหมฮะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นเอกสิทธิ์ และเป็นมติอันเป็นเอกฉันท์ และก็เป็นเอกสิทธิ์ของพรรค พรรคเป็นนิติบุคคลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมีขั้นการบริหาร มีการคัดสรรมีการคัดกรองการพิจารณากลั่นกรอง คุณไม่มีสิทธิ์นะครับผมบอกคุณอรรถวิทย์ ผมบอกเลยว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลยถ้าวันนี้ถ้าคุณยังเป็นเลขาธิการพรรคแล้วมาพูดถึงบุคคลที่3ในช่วงจังหวะหาเสียงเนี่ยถือว่าคุณ ใช้ไม่ได้ แน่นอนครับเรื่องนี้จะเป็นความผิดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่คณะกรรมการการเลือกตั้งแต่ผมจะไปกล่าวโทษ ผมมีสิทธิ์กล่าวโทษผมเพราะว่าอะไรครับในกรณีความผิดนะฮะตามกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยพรรคการเมืองนั้น และก็ความผิดว่าด้วยกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสส2561นั้น ผมเป็นคนไทยเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน จริงๆแล้วฝากถึงพี่ศิระเจนจาคะ ท่านได้โปรดนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นสมาชิกวันนี้ถึงจะไม่ ได้เป็นสสหลุดไปแล้วแต่ภรรยาท่านคือผู้เสียหายโดยตรงพรรคเสียหายโดยตรงท่านต้องกล้า เมื่อวานท่านโพสต์ บอกว่าจะดำเนินคดีกับคุณอรรถวิทย์ต้องทำให้จริงครับทำให้เห็น วันนี้พรรคเสียหายมากครับ ผมในฐานะที่เป็นอะไรครับ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐและในฐานะเป็นผู้ประสานงานพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษก็เสียหายครับ พรรคถูกพาดพิงเสียหายอย่างมากกล่าวหาพรรคพลังประชารัฐว่าส่งคนไม่มีคุณภาพลงแข่งกับพรรคกล้า ผมบอกแค่นี้เลย มันเป็นกรณีที่จงใจใส่ร้ายและมีคดีหนึ่งที่ผมทำมาแล้วนะครับ คือพรรคประชาธิปัตย์โดนใบแดงที่จันทบุรีนะครับ การเลือกตั้งที่ผ่านมาก็ใส่ร้ายขนาดนี้นะครับ ให้ใบแดงนะครับ แล้วก็ทำให้พรรคเล็กเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นสส ผมดูแลพรรคนี้อยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องประชาชนครับ การเมืองเป็นเรื่องอะไรครับ เป็นเรื่องความเห็นต่างทางการเมืองเป็นเรื่องประโยชน์ของชาติ การที่พรรคการเมืองจัดตั้งขึ้นมาตามกฎหมายและก็ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองภายใต้กฎหมาย ดังนั้นพรรคกล้า ของคุณกรณ์และคุณอรรถวิทย์ที่เป็นเลขาก็ต้องดำเนินกิจกรรมทางการเมืองหาเสียง รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งภายใต้กฎหมายอย่าไปใส่ร้ายหรือพูดถึงบุคคลที่เป็นคู่แข่ง ในลักษณะที่ให้คะแนนนิยมนั้นลดน้อยถอยลง ผมบอกเลยครับคุณบอกว่าภรรยาคุณศิระผู้สมัครคู่แข่งของคุณนั้นคุณภาพไม่ดี ไม่มีคุณภาพ คุณรู้ได้ไงครับ คุณเอาหลักเกณฑ์ตัวไหนมาบอกว่าเขาไม่ดี คุณเอาหลักเกณฑ์ตัวไหนมาบอกว่าเขาไม่มีคุณภาพ ผมฝากไว้นะครับวันนี้คดีความผิดชัดเจนเกิดขึ้นแล้ว และก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินและก็เป็นความผิดพี่น้องครับเรามาดูว่าถ้าหากบุคคลใดกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคว่าด้วยการเลือกตั้งสส2561ตามมาตรา73วงเล็บ5นั้นจะมีโทษอย่างไรเรามาดูโทษนะครับถ้าจำไม่ผิดก็158หรือเปล่านะครับ เรามาดูนะครับ ระวังโทษนะครับ ชัดเจนครับ นะครับ158ถึง25 159 159นะครับ ผู้ใดฝ่าฝืนมาตรา73วงเล็บ3วงเล็บ5หรือลบ4วงเล็บ5ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปี หรือปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิ เลือกตั้ง ของผู้นั้นมีกำหนด20ปี และให้นำความในมาตรา158วรรค2มาใช้บังคับด้วย เรามาดูมาตรา158วรรค2เขาบอกว่านะครับ ในกรณีศาลมีคำสั่งมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษผู้ทำความผิดตามมาตรา73วงเล็บ1หรือวงเล็บ2ให้ศาลสั่งจ่ายเงินค่าสินบน นำจับ ไม่เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนเงินค่าปรับแก่ผู้แจ้งความนำจับเห็นไหมครับผมมีสิทธิ์ได้เงินแล้วครับ นะฮะผมมีสิทธิ์ได้เงินจากการที่คุณอรรถวิทย์ เลขาธิการพรรคกล้าเนี่ย มาพูดให้สัมภาษณ์ดูหมิ่น เหยียดหยาม ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐของผมแล้ว นะครับถ้าศาลสั่งปรับ 200,000 เต็มอัตรา ผมมีสิทธิ์ได้กึ่งหนึ่งนี่ก็ชัดเจนนะครับวันนี้ผมขออนุญาตกล่าวโทษไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้งนั้นถ้าหากปรากฏข้อเท็จจริง ต่อคณะกรรมการเลือกตั้งถึงแม้ว่าไม่มีผู้ใดจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษหรือร้องเรียนนะท่านก็สามารถหยิบยกข้อความนี้มาสอบสวนได้เลยแต่ไม่ต้องรอหรอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปด้วยตัวเอง นะวันหยุดไม่ทันนะก็เป็นวันจันทร์แล้วกันหลังเลือกตั้งเสร็จแต่จริงวันนี้เนี่ยจะโทรหาพี่ศิระตอนนี้แหละครับเดี๋ยววางจากการไลฟ์สดแล้วจะให้พี่ศิระเนี่ยมอบหมายให้บุคคลที่มีความเกี่ยวข้อง คือในการเลือกตั้ง ซ่อมครั้งนี้ ผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้นและพรรคการเมืองก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายวิธีแนวความอาญาอยู่แล้วไปดำเนินคดีได้เลยครับผมมั่นใจว่าเป็นความผิดครับเพราะเขาไม่มีสิทธิ์เขาจะอ้างประมวลกฎหมายอาญามาตรานะครับ333 329ไม่ได้329คุ้มครองเลยครับต้องเป็นกรณีแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ในตามคำลองคองธรรมแต่วันนี้คุณเป็นคู่แข่งของพรรคพลังประชารัฐแต่คุณมาใส่ร้ายป้ายสีผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐว่าเป็นคนด้อยคุณภาพ หรือบุคคลที่มีคุณภาพมากกว่านี้คำว่าหรือบุคคลมากกว่านี้เป็นกรณี ชาวบ้านฟังใครก็รู้คุณกล่าวหาว่าเมียคุณศิระไม่มีคุณภาพ นั่นแหละครับพี่น้องครับก็ชัดเจนแจ้งผมในฐานะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในฐานะผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้ประสานงานพรรคพลังประชารัฐจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เดือดครับไม่พอใจ ผู้สมัครรับเลือกตั้งสส ในเขตเลือกตั้งที่ 9 กรุงเทพมหานครเขตหลักสี่ออกมาให้ร้ายป้ายสีผู้สมัคร พรรคพลังประชารัฐพี่น้องครับจะเป็นความผิดหรือไม่นั้นต้องสอบสวนสืบสวนและก็เอาหลักฐาน มาพูดมาคุยว่าข้อเท็จจริงมันเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายที่บัญญัติไว้ในมาตรา 73 ไหมถ้ามีความผิดก็ลงโทษตามมาตรา 159 พี่น้องครับอยู่ในสังคมนั้นเราต้องมีหลักคิดขอให้คิดดี พูดดีทำดีฝากถึงคุณอรรถวิชช์เสียเอ คุณคิดดีก่อน ว่าฉันจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร สองคุณพูดดี คือฉันจะพูดในสิ่งที่ดีไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร ทำดีการทำคุณให้ประจักษ์ต่อพี่น้องชาว กรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่ 9 คุณก็ได้เป็นสส แต่วันนี้ คุณไม่ใช่คนอย่างนั้นแล้วผมบอกว่าคุณไม่ใช่คนดีแล้วคนดีเขาไม่พูดอย่างนี้หรอกครับ คนดีเขาต้องพูดในลักษณะที่ไม่ให้ร้ายคนอื่น วันนี้คุณมินเม ผมไม่ถือว่ามินเมแล้วถือว่ากระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยกฎหมายเลือกตั้งการเลือกตั้งสส วันนี้ผมก็ฝากถึงคนที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีเลยนะครับให้เป็นแบบอย่างก็ฝากพี่น้อง ที่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐช่วยแชร์เรื่องนี้ออกให้เยอะที่สุด แล้วก็ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคอย่าปล่อยเรื่องนี้ให้ลอยนวลไป ใครทำผิดต้องติดคุกนะครับพี่น้องครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยมาเสวนาปัญหาข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าเป็นความผิดหรือไม่อย่างไรก็ให้พี่น้องประชาชนที่ฟังผมคลิปผมแล้วก็เข้าไปดู Google กดคำว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส2561ไปดูมาตรา 73 มันก็ปรากฏชัดเจน การใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนั้น คนดีเขาไม่ทำกันหรอกครับพี่น้องครับ ขอให้อยู่ในสังคมยึดหลักการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเรานอบน้อม เราสักการะผู้ที่เป็นกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ เราก็มีความสุขความเจริญ วันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ